สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับอ่านะก็ต้องบอกว่าพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะครับก็มี สอง กลุ่มนะ กลุ่มผู้ที่ใช้งานมาอยู่แล้วนะครับผมนะท่านก็ได้รับการโอนเงินเข้าให้นะครับสำหรับรอบที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับกลุ่มใหม่นะครับผมนะโอ้โหได้ก้อนใหญ่เลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการโอนเงินเข้าให้นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับทีนี้สิ่งที่วันนี้เนี่ยนะครับพามาพูดถึงแล้วก็มาลงรายละเอียดกันนิดนึงสำหรับกลุ่มเก่าเนี่ยน่ามีปัญหานะครับเพราะว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยจริงๆก็มีประสบการณ์ตั้งแต่เฟสหนึ่งเฟสสองอยู่แล้วนะฮะเรื่องของการบริหารจัดการการใช้เงินเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สบายมากนะครับให้ สี่พันห้าร้อย บาทเลยเนี่ยเขาก็ใช้หมดภายในระยะเวลาสองเดือนนะอันนั้นคือพูดถึงกลุ่มเก่านะครับทีนี้กลุ่มใหม่เนี่ยอันนี้น่าสนใจเนื่องจากท่านเนี่ยอาจจะยังอยู่ในวงการเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมนะวันนี้เรามาคุยกันนิดนึงครับว่าในส่วนของ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับกลุ่มใหม่ ท่านมีระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนะครับสองเดือนคือเดือนพฤศจิกายนคือเดือนนี้นะครับนะแล้วก็เดือนธันวาคมคือเดือนหน้าถ้าเราลงรายละเอียดนิดนึงนะสำหรับในเรื่องของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีอยู่ที่สามสิบวันใช่ไหมครับเดือนธันวาคมนะครับมีสามสิบเอ็ดวันรวมสองเดือนก็คือเท่าไหร่ครับหกสิบเอ็ดวันคำถามใช้ทันไหมคำถามใช้ประมาณอย่างไรใช้ทุกวันไหมหรือใช้วันเว้นวันได้หรือใช้ยังไงอ่ะวันนี้มาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับครั้งแรกก็เป็นอะไรที่กังวลอันนี้ไม่น่าแปลกใจแต่วันนี้นะครับท่านจะได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วก็น่าจะได้ใช้นะอย่างคุ้มค่าแล้วก็สบายใจมากที่สุดนะครับอ่ะมาดูกันครับ ก็ต้องบอกว่าหลักเกณฑ์สำคัญโครงการคนละครึ่งเฟสสามจริงๆก็ทุกเฟสเขาก็จะมีการกำหนดนะซึ่งนะครับผมปัจจุบันนี้เฟสสามเนี่ยนะครับเงื่อนไขสำคัญก็อย่างที่บอกไปครับว่าเงินรัฐก่อนนะย้ำคือต้องบอกว่าเงินเนี่ยมันมีสองส่วนเงินรัฐที่เขาให้เราถูกไหม สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยเงินรัฐเขาให้เรา แต่เขาก็ limit การอะไรครับแต่เขาก็ limit การใช้งานด้วยนะว่าเฮ้ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยใช้ได้วันละเท่าไหร่ครับสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันถูกไหมท่านจะใช้กี่ครั้งก็ได้แต่ให้รู้ว่ารัฐเขาช่วยสนับสนุนแค่เท่าไหร่ครับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือสูงสุดของเงินเขาแล้วอีกส่วนหนึ่งเงื่อนไขข้อที่สองสำคัญมากๆมันคือกรอบระยะเวลาในการใช้ใช้ได้นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสองเงื่อนไขนี้เป็นตัวแปรสำคัญที่เราจะต้องนะครับมาพูดคุยกันวันนี้เพื่อให้เห็นภาพแล้วก็วางแผนการใช้งานนะครับรวมไปถึงใช้เงินให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการใช้เนี่ยนะครับมันมีระบบแบบแผนวันนี้ท่านจะได้เห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะดูกันไปเรื่อยๆนะครับพูดถึงในเรื่องของการเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับท่านจะเจอหน้าพวกนี้นะครับเอาเป็นว่า กดเข้าแอปมาใส่รหัสผ่านนะครับกดเข้าหน้านะครับที่จะเข้าใช้นะครับนะในเรื่องของบัญชี G-Wallet มาโผล่หน้านี้ เอาหน้านี้ก่อนนะครับมันมีอะไรบ้างคนใหม่ที่จะใช้สิทธิ์เนี่ยต้องรู้เลยหน้านี้มันจะบ่งชี้ถึงนี้ครับก็คือบัญชี G-Wallet ของเรานะครับอันนี้คือเป็นรหัสในส่วนของบัญชี G-Wallet อันนี้ใช้งานกรณีที่เราเติมเงินผ่านรหัสนะนะครับนะรหัส G-Wallet จะมีตรงนี้นี้จะเป็นชื่อนามสกุลของเราเงินใน Wallet นะครับแน่นอนว่าใครที่เข้าใหม่หรือใครที่สมัครใหม่อันนี้เป็นศูนย์นะอันนี้เป็นศูนย์แน่นอนนะครับผมซึ่งมีนัยสำคัญบ่งชี้ว่าถ้าท่านไม่เติมเงินของเราเข้าไปตรงนี้นะครับผมความหมายคือมันเป็นศูนย์ท่านจะเข้าใช้สิทธิ์แล้วก็ไปกดสแกนซื้อกับร้านค้าเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะสแกนได้เพราะฉะนั้นด่านแรกท่านจะต้องเติมเงินตัวเองเนี่ยเข้าไปก่อนถึงจะใช้ได้ย้ำอีกครั้งนี่คือเงินของเราเมื่อเราเติมเงินเข้านะครับผมนะกดปุ่มสีเขียวนะครับมันก็มีรูปแบบสามลักษณะท่านไปหาดูวิธีการเติมเงินนะในช่องของเราก็ทำไว้ละเอียดท่านลองไปดู เมื่อเติมเงินไปแล้วตรงนี้จะปรากฏสมมุติว่าท่านเติมอยู่ที่หกสิบเอ็ดบาทหรือใครอาจจะเติม สี่พันห้าร้อย บาทก็ไม่ว่ากันนะอยู่ที่ว่าท่านเติมท่านทยอยเติมก็ได้บางคนเนี่ยอาจจะมีน้อยเติมวันละยี่สิบเติมวันละสี่สิบ ห้าสิบแต่อันนั้นอาจจะลำบากนิดนึงฮะคือเติมน้อยๆเนี่ยนะครับผมหรือใช้ไม่เต็มยอดเงินที่รัฐให้เนี่ยอันนี้ลำบากนิดนึงนะครับท่านเพราะฉะนั้นแนะนำแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เขาได้สมัครมาใหม่แล้วท่านได้จำนวน สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยแนะนำให้ท่านนะครับเติมอย่างน้อยวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะเออใช้ให้เต็มที่เลยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเงินเราหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของรัฐวันนั้นท่านใช้สามร้อยบาทโอเคนะเอาตามนี้ก่อนช้าๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเงินเราเมื่อเราเติมจะปรากฏยอดเงินอยู่ตรงนี้เติมเท่าไหร่ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับพอกดนะฮะในเรื่องของแบรนเนอร์สิทธิ์คนละครึ่งช่องนี้เนี่ยนะครับกดคำว่าใช้สิทธิ์ก็จะมาหน้านี้หน้านี้จะบ่งชี้ของเงินรัฐล้วนๆเลยนะเป็นข้อมูลของรัฐคือสิทธิช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาอธิบายไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ชัดเจนและนะครับผมนะเงินที่เขาให้ในส่วนของกลุ่มใหม่นี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนะใช้ตลอดระยะโครงการนะครับซึ่งเขาแบ่งเป็นสามรอบนะคนใหม่ไม่ต้องงงนะฮะอันนี้คือท่านได้รอบเดียวนะคือรอบที่สามเลยนะแต่คนเก่าเนี่ยเขาแบ่งเป็นรอบที่หนึ่งที่นะครับหนึ่งกันยายนนะฮะรอบนั้นมารอบสองแล้วก็รอบสามตามลำดับนะครับเขาก็รวมแล้วนะฮะ สี่พันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะฮะสิทธิ์ต่อวันตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าท่านใช้สิทธิ์ก็กดสแกนตรงนี้นะนะครับก็ไปใช้สิทธิ์นะครับเอาเป็นว่าให้ท่านรู้ก่อนในหน้านี้คือว่าเงินของเราอยู่ตรงนี้เงินของรัฐอยู่ตรงนี้ถ้าเงินของเราไม่มีคือศูนย์ตรงนี้นะครับมีเงินของรัฐก็จริงอยู่แต่ไม่สามารถสแกนใช้ได้เอานะเข้าใจในภาพนี้นะครับค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของอะไรครับในส่วนของกลุ่มที่ได้รับเงินนะครับก็มีสองกลุ่มกลุ่มเก่า ที่เขาได้รับสิทธิ์นะครับรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองรวมไปถึงรอบที่สามเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเข้าเพราะว่าหลายคนก็เข้าปุ๊บก็ใช้หมดแล้วนะทั้งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ลุยต่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้สบายสบายย้ำอย่างนั้นนะครับคนที่เขาใช้สิทธิ์มาแล้วสบายสบาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่น่าพอใช่ไหม <laughs> นะครับอ่าโอเคนะครับผมยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับก็เชื่อมั่นว่า มาถึงเฟสสามแล้วเนี่ยนะครับเฟสสี่เฟสห้ามาแน่นะครับคาดการณ์ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูกันติดตามกันไปเป็นระยะระยะนะครับไตรมาสหน้าหรือไตรมาสที่หนึ่งของปีหกห้า นะครับก็อาจจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อันนี้นะครับผมรอดูกันนะซึ่งเราบอกว่าเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีเลยนะฮะต่อมาในส่วนของอะไรครับเงินของผู้ที่ต้องบอกว่ากลุ่มใหม่แล้วกันนะครับกลุ่มใหม่แล้วกันนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีระยะเวลานะครับใช้เท่ากันเลยคือสองเดือนนะถ้านับปัจจุบันนี้จริงๆวันนี้เนี่ยวันที่สองพฤศจิกายนแล้วนะครับผมก็เหลือเวลาประมาณหกสิบวันอ่าเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันนี่คือกลุ่มเก่าสบายๆกลุ่มใหม่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามันน้อยไปหรือเปล่านะหกสิบเอ็ดวันมาดูกันมาดูกันนะครับค่อยๆดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้กางปฏิทินให้ท่านดูเลยว่าเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับเวลาการใช้เนี่ยหกสิบเอ็ดวันนะครับเรามาดูกันปัจจุบันอยู่วันที่อะไรครับวันที่สองพฤศจิกายนแล้วนะครับนะถ้านับวันนี้หักไปหนึ่งก็เหลือหกสิบวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านจำเลขนะครับหกสิบวันนี้นะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราลองมาไล่กันดูว่าเฮ้ยนะครับในส่วนของ สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ย มันใช้กี่วันนะแล้วมันใช้ทุกวันไหมหรือจริงๆเนี่ยใช้วันเว้นวันได้อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะครับอันนี้ขออนุญาตกางปฏิทินให้ท่านเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพก่อนนะว่าเฮ้ยนี่คือเดือนพฤศจิกายนปัจจุบันวันที่สองนะครับพฤศจิกายนแล้วนะวันนั้นนี้ก็เป็นวันที่เหลือที่การใช้งานของท่านสำคัญกว่านั้นคือถ้าใครที่ยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จอันนี้ลำบากหน่อยนะวันนี้ยังยืนยันอยู่เลยหรือวันพุธยังยืนยันอยู่เลยอันนี้เริ่มเสี่ยงแล้วเพราะอะไรครับเวลามันถูกหายไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ว่ากำหนดวันสุดท้ายก็คืออะไรครับสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับผมเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เคาะระฆังปั้งนั่นคือจบเลยยอดเงินคงเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ไม่สามารถใช้ได้แล้ววันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าหกห้าถือว่าใช้งานไม่ได้แล้วทีนี้มีหลายคนก็ถามว่าโอ้ถ้ามันใช้ไม่ทันจริงๆล่ะก็ตามนั้นนะครับผมนะก็ใช้ไม่ทันคือใช้ไม่ทันถูกไหมครับผมก็ก็รัฐก็คืนนะครับเขาเรียกว่าเอาเงินของเขาเนี่ยคืนกลับไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคมาดูกันครับ ในการแจกแจงตารางนี้ให้ท่านเห็นเลย คนเก่านะครับผมที่ได้รับรอบที่สามก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทระยะเวลาเท่าเดิมคือหกสิบเอ็ดวันวันนี้นับไปก็เหลือหกสิบวัน เขามีระยะเวลานะครับสัปดาห์เนี่ยสองเดือนเนี่ยก็คือประมาณสิบสัปดาห์นะครับประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถูกไหมครับเอาจริงๆนะถ้าใช้เนี่ยนะครับตามตัวเลขของรัฐเงินรัฐก่อนนะย้ำนะครับสูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านใช้แค่สิบวันเนี่ยจบแล้วถูกไหมโอ้โหเพราะนั้นหกสิบเอ็ดวันท่านก็บริหารกันนะว่าหกสิบเอ็ดวันเนี่ยท่านใช้แค่สิบวันโอ้โหถ้าใช้สิบวันต่อเนื่องเนี่ยนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยจบแล้วนะสิบ สิบเอ็ดพฤศจิกายนเงินหมดแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะอ่าว่ากันอย่างนั้นนี่คือกลุ่มเก่าอันนี้ไม่ซีเรียสอะไรอ่ะมาดูกลุ่มใหม่ กลุ่มใหม่นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้นถ้ายึดเงินรัฐยอดต่อวันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทท่านจะต้องใช้นะครับผมสามสิบวัน ท่านจะต้องใช้สามสิบวันในวันทั้งหมดคือหกสิบเอ็ดวันนั่นหมายความว่าอะไรครับท่านนั่นหมายความว่าหกสิบเอ็ดวันนี้เป็นตัวตั้งลบด้วยสามสิบวันนะครับผมท่านมีแก็บอยู่ประมาณสามสิบวันความหมายคือท่านจะใช้ทุกวันก็ได้นะครับหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับท่านสามารถใช้ได้กับอีกแบบหนึ่งอาจจะมีใช้ติดกันบ้างแล้วก็อาจจะมีเว้นว่างบ้างนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสเงินเหลือความหมายคือถ้าสมมุติว่ามันไปวันสุดท้ายสุดท้ายใกล้สิ้นเดือนเนี่ย ถ้าท่านมีเงินเหลืออยู่แล้วคำนวณไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหารแล้วเนี่ยเฮ้ยสมมติมันเหลือสิบวันเนี่ยแต่ท่านหารแล้วเนี่ยเฮ้ยมันกัดสมมตินะมันอาจจะเป็นสิบสองวันเพราะนั้นสองวันเนี่ยท่านพลาดนะฮะก็คือสองวันก็เท่าไหร่ครับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็สามร้อยเพราะนั้นสามร้อยเนี่ยเราต้องคืนรัฐเข้าไปละถูกไหมอ่ะนี่คือเป็นภาพก่อนนะ สี่พันห้าร้อย บาทสองเดือนคือหกสิบเอ็ดวันนี่คือเป็นกรอบระยะเวลาของรัฐที่มีให้ท่านใช้และถ้าท่านใช้จริงๆสามสิบวันก็หมดแล้วครับ สี่พันห้าร้อย บาทอ่ะมาดูกันครับกลางเล่นๆนิดนึงนะเอาภาพตรงนี้แล้วกันนะอันนี้ไม่ต้องคุยนะคนเก่าเนี่ยสบายๆนะครับคนใหม่เนี่ยมาดูกันนะครับ เรามีนะครับสามสิบวันเป็นโควต้า ถ้าสมมุติวันนี้วันที่สองสมมุตินะผมนับนะครับจากวันที่สองในการใช้งานเอาเป็นแบบว่าวันเว้นวันก่อนนะนะครับหนึ่งถูกไหมครับโดดข้ามมานี่เลยนะสอง สามนะครับนับไปด้วยกันนะสี่ ห้า หก เจ็ดถูกไหมครับแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ สิบห้านะสิบห้าแล้วก็โดดมาที่สอง สิบหก นะครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะต้องมาเติมตรงนี้ฮะสามสิบโอ้โห เอาเป็นว่าถ้าใช้วันเว้นวันเนี่ยนะครับผมท่านจะต้องใช้ติดกันอีกหนึ่งวันมันถึงจะได้สามสิบวันเลยนะเออนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นภาพที่ท่านต้องระมัดระวังนั่นหมายความว่าอะไรครับท่านนั่นหมายความว่าถ้าท่านจะใช้วันเว้นวันเนี่ยต้องมีวันหนึ่งที่ใช้ต่อเนื่องนะถึงจะครบในเรื่องของสามสิบวันแต่ถ้าท่านใช้ทุกวันนะครับผมนะใช้ทุกวันความหมายคือใช้ทุกวันเนี่ยคืออะไรครับนับจากวันที่สองก็เสร็จนะวันที่หนึ่งพฤศวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยนะครับผมก็ปิดจ็อบในเรื่องของสามสิบวันเงินของรัฐ สี่พันห้าร้อย บาทนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะหรือท่านอาจจะใช้ยังไงดีนะครับผมนะสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับใช้อย่างน้อยนะครับผมนะกี่วันก็ลองบริหารจัดการดูนะฮะมันมีมันมีเจ็ดวันใช่ไหมครับใช้อย่างน้อยห้าวันสมมติสัปดาห์ละห้าวันลองเช็คดูนะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบใช่ไหมครับสมมติยี่สิบห้า สามสิบอ่ะก็ได้ใช้สัปดาห์ละห้าวันก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้คือจริงๆอยากจะลงรายละเอียดให้ท่านเห็นแล้วก็ประมวลประมาณการดูนะว่า สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยมันใช้ได้นะครับถ้าท่านบริหารการจัดการนะครับแต่ว่าแต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะต้องใช้เงินของรัฐให้เต็มลิมิตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางทีเนี่ย คือถ้าท่านใช้ไม่เต็มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปุ๊บเนี่ยหรือบางทีใช้หนึ่งร้อยบาทถูกไหมครับมันก็จะไม่เต็มละยอดมันก็ไม่เต็มอันนี้ก็บริหารยากแต่ว่าทุกอย่างทุกรูปแบบมันคือการบริหารจัดการได้เอาเป็นว่าเป็นศิลปะแล้วกันนะ ก็เชื่อมั่นว่านะครับในส่วนของคนไทยเราเนี่ยนะครับในเรื่องของการบริหารการใช้เงินเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโอ้โหให้ร้อยเนี่ยเกือบใช้ร้อยสิบอะฮะ นะครับนะคุ้มค่าแน่นอนมั่นใจไว้อย่างนั้นนะครับวันนี้เนี่ยก็ชวนมาแบ่งปันอย่างนี้ละกันนะฮะให้ท่านเห็นภาพว่าถ้า สี่พันห้าร้อย บาทใช้ยังไงให้คุ้มก็สามสิบวันบริหารจัดการจากทั้งหมดเนี่ยหกสิบเอ็ดวันในสองเดือนที่มีระยะเวลาการใช้งานอยู่คือสิ้นวันสุดท้ายคือสามสิบเอ็ดธันวาคมมีภาพประมาณแบบนี้นะครับลองศึกษาดูนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันว่าเฮ้ยทำอย่างไรให้มันคุ้มทำอย่างไรถึงจะเขาเรียกว่าไม่ได้เสียสิทธิ์นะครับก็คือใช้สิทธิ์ สี่พันห้าร้อย บาทจากเงินรัฐเนี่ยให้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของวันที่มีเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับภาพประมาณแบบนี้นะครับในส่วนของอะไรครับเกี่ยวกับการใช้เงินนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับกลุ่มใหม่นะครับเพื่อจะให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับก็ตามนี้นะสามสิบวันบริหารจัดการดีๆทั้งหมดหกสิบเอ็ดวันนะครับที่เกิดขึ้นนับวันนี้ก็เหลือหกสิบวันแล้วย้ำอีกครั้งนะครับผมนะใครที่เขาเรียกว่ายืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จท่านต้องเริ่มปิดจ็อบให้เร็วที่สุดแล้วกันนะเพื่อจะเริ่มใช้งานนะครับผมนะแล้วก็ใช้เงินดังว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านยังยืนยันตัวตนหรือดำเนินการที่แอปพลิเคชันเป๋าตังยังไม่สำเร็จเนี่ยเวลามันก็ถูกลบไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับผมที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ สี่พันห้าร้อย บาทแล้วต้องมีเวลาการจัดการบนเงื่อนไขคืออะไรครับสองเงื่อนไขก็คือต่อวันสูงสุดเงินรัฐใช้จ่ายได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันแล้วก็ระยะเวลาในการใช้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง ห้าหกสี่ ตามกรอบระยะเวลานี้นะครับผมนั่นคือ หกสิบสอง วันถ้านับเต็มๆนะครับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเอาละก็ภาพประมาณแบบนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ